สวัสดีครับ ที่นี่สวนมูลพูนทรัพย์นะครับ ครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวสวน หลายๆท่านเนาะครับเนาะ ที่ เลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์น้ำเนาะครับ ต้องเจอปัญหา น้ำในบ่อเสีย น้ำขุ่นน้ำบ่ใสออกซิเจนในน้ำน้อยเลี้ยงสัตว์น้ำแล้วเจริญเติบโตช้าเนาะครับเนาะนั่นคือว่าในบ่อเฮาออกซิเจนน้อยแล้วก็ไนเตรตในน้ำเพิ่นหลายเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมมีพืชชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะที่สามารถดูดซับไนเตรตได้ ซอยกรองน้ำในบ่อให้สะอาดได้จากสีขุ่นๆเขียวๆสีกาแฟกลายเป็นสีใสได้เลยเนาะครับเนาะและอีกอย่างหนึ่ง เพิ่นสามารถที่เฮ็ดให้ ลูก สัตว์น้ำของเฮา หลบซ่อนอาศัยได้เป็นแหล่งที่กำเนิด ไรแดงเนาะครับเนาะแล้วก็แพลงก์ตอนในน้ำหลายๆอย่างเลยครับที่อาหารของปลาและปลาสัตว์น้ำเฮาก็สามารถกินเพิ่นได้นั่นก็คือ จอกแดงญี่ปุ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่นะครับ จอกแดงญี่ปุ่นครับ เบิ้งครับน้ำบ่อนี่ครับจากเขียวๆใสมากเห็นบ่ครับ นี่ครับนี่เพิ่นจะช่วยกรองไนเตรตในน้ำกรองของเสียออกเฮ็ดให้น้ำสะอาดครับเบิ่งแต่หากผักบุ้งนะครับ อยู่ในน้ำก็ยังกลายเป็นหากสีใสๆเลยครับเห็นบ่ สีขาวเลยครับ แทบจะบ่มี สิ่ง ปนเปื้อนเนาะครับเนาะ บ่อนี่ จะมีปัญหาเรื่องน้ำเขียวเพราะว่าผมเลี้ยงปลาดุกหนาแน่นเลยเด้อครับพอเอาจอกแดงญี่ปุ่นมาลงนี่น้ำเพิ่นก็สิกลายเป็นสีใสอีกอย่างหนึ่งเนาะครับประโยชน์ของเพิ่น บ่ต่างจากแหนแดงเนาะครับแต่ว่าเพิ่นบ่แม่นแหนแดงเพิ่นคือจอกแดงญี่ปุ่นครับสัตว์เลี้ยงเฮาเป็ดไก่หมู สามารถกินได้กบและก็ปลากินพืชทุกชนิดเนาะครับจะกินเพิ่นได้ การเจริญเติบโตของเพิ่นเพิ่นก็จะเจริญเติบโตออกมาตามขอมีหยอดแนวนี้ปลาเฮาก็สิกินนี่ ไรแดงก็สิมีหลายเนาะครับในน้ำเฮาเพราะว่าเพิ่นได้อาศัยหากเมืองครับหากเพิ่นบ่ยาวเด้ครับ เพิ่นบ่เฮ็ดให้น้ำเสียเนาะครับเนาะบ่เป็นศัตรูกับสัตว์น้ำนี่ครับ จอกแดงญี่ปุ่น สวนมูลพูนทรัพย์เฮาเลี้ยงเพาะเลี้ยงและก็จำหน่ายเนาะครับเนาะ ถ้ามารับอยู่หน้าสวนครับกิโลละ30นะครับนะแต่ว่าถ้าส่งครับ40 บาททุกจังหวัดเนาะครับเนาะ จังหวัดใดกะราคาเดียวแต่ว่ายังบ่รวมค่าส่งเนาะครับเนาะ นี่ครับจอกแดงญี่ปุ่นถ้าลูกค้า ผู้ใดสนใจเนาะครับ ลองโทรเข้ามาสอบถามครับ 093 376 6840 42 นะครับ 093 376 6842 หรือว่าเพจสวนมูลพูนทรัพย์เนาะครับเนาะ หรือว่าเฟซเนาะครับ พี่ออนิวน้องออในสวนมูลพูนทรัพย์เนาะครับนี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ